ครับวิดีโอนี้ก็จะมา สาธิตการ แฟลช ROM Lava Iris ห้าสิบสอง LH เก้าแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ด้วยโปรแกรม Research Download นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องจะเป็น ซี พี ยู Spreadtrum นะครับ สมาชิก วี ไอ พี ก็เข้าไปโหลดไฟล์ในห้อง Support นะครับ มาที่ Lava นะครับ กดดาวน์โหลด จะมีไฟล์อยู่สองไฟล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ ROM เต็มนะครับ แก้ แก้ค้าง แก้เครื่องรวนติดดับอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟล์สำหรับปลด Gmail นะครับ ถ้าเครื่องติด Gmail อย่างเดียวก็ใช้ไฟล์นี้นะครับ ถ้าเครื่องค้างเครื่องรวนนะครับ ก็ใช้ไฟล์นี้นะครับ หลังจากที่โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ จะได้ ไฟล์ทั้งหมดสาม สามไฟล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ ROM นะครับ ตัวนี้จะเป็น driver ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครยังไม่ได้ติดตั้ง driver Spreadtrum นะครับ หรือว่ายังไม่เคยแฟลช เครื่องที่เป็น Spreadtrum นะครับ ก็ให้ติดตั้ง driver ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมแฟลชนะครับ ก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ ก่อนที่จะแตกไฟล์ให้ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเขียวๆนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการ เลือกไฟล์กดปุ่มนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องจักรตัวเดียวนี้นะครับ ผมก็จะก๊อป ตำแหน่งของไฟล์มานะครับ ก็มาวางเลยนะครับ นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เพราะผมเคย แฟลชอยู่แล้วนะครับ ก็เลย คอมพิวเตอร์ก็เลยจำนะครับ เลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ .pac นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ โหลดแพ็กเกจไฟล์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับ ดูสังเกตปุ่มนี้นะครับ จะเป็นเทาๆกดไม่ได้นะครับ นะครับ หลังจากโหลดแพ็กเกจไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ปุ่ม Start ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมานะครับ ให้เรากด Start นะครับ จากนั้นที่ตัวเครื่องให้ทำการปิดเครื่องให้ดับสนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ นะถ้าขึ้นแบบนี้ก็ให้กดโอเคนะครับ แล้วก็มากดดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับ โปรแกรมก็จะทำการแฟลชนะครับ ในส่วนนี้โปรแกรมก็จะทำการแฟลชไฟล์ทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ผมขอหยุดวิดีโอไว้สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้น pass ตรงนี้นะครับ pass นะครับ ในการปิดโปรแกรมนะครับ ถ้าเรามากด กดตรงนี้เลยนะครับ มันจะไม่ปิดให้เรานะครับ ให้เรามากด stop ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ